หัวข้อวันนี้ก็คือหนุ่มต่างชาติประเทศไหน ที่สาวไทยนิยมแต่งงานด้วยนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่มากที่สุด โอเคไปกันเลย เราจะเริ่มมาจากอันดับที่ 10 นะคะ วันนี้มาไวไปไวนะ สวัสดีค่ะคุณอ้อม อันดับที่ 10 นะคะ สาวไทยหนุ่มประเทศ ที่ประเทศนี้นะคะที่สาวไทยนิยมแต่งงานด้วย อันดับที่ 10 ค่ะ คุณพี่แองนันทาแองเจิลมาเลยค่ะพี่ต่อยมาแล้วค่ะ <laughs> อันดับที่ 10 นะคะตกเป็นของหนุ่มสวีเดนค่ะนะคะ ข้อมูลนี้นะคะมาจากข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะเมื่อปี 2017 นะคะไม่ใช่ปี 20 นะคือ 3 ปีผ่านไปแล้วนะ ตอนนี้อาจจะมีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเมื่อปี 2017 ค่ะ ตอนนี้ 2020 แล้วนะ แต่งงานกับหนุ่มสวีเดนและก็ย้ายไปอยู่นะคะมากถึง 38,000 คนค่ะสาวไทยนะคะคนไทย 38,000 คนทีเดียว เยอะไหมคะ โอเคไปกันเลย อันดับที่ 9 ค่ะตกเป็นของหนุ่มอันดับที่ 9 คือประเทศมาเลเซียค่ะ สาวไทยนะคะแต่งงานกับหนุ่มมาเลเซียนะคะแล้วย้ายไปอยู่ถึง 40,000 คน โอเคลำดับต่อไปลำดับที่ 8 ที่สาวไทยนะคะแต่งงานแล้วไปอยู่ ก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะลำดับที่ 7 เป็นของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ สาวไทยแต่งงานกับหนุ่มเกาหลีใต้และย้ายไปอยู่ที่โน่นถึง 44,000 คนค่ะ 44,000 คนไม่น้อยเลยนะคะเนี่ยลำดับต่อไปลำดับที่ 6 ค่ะลำดับที่ 6 ตกเป็นของประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์นะคะสาวไทยก็อยู่เยอะนะคะ แต่งงานกับหนุ่มสิงคโปร์ไปอยู่ถึง 48,000 คนค่ะ เรารู้ตัวเลขด้วยตอนนี้นะคะ มันผ่านไป 3 ปีแล้วเนี่ยข้อมูลเนี้ยตอนนี้อาจจะมีสาวๆเยอะกว่าเดิมนะคะ โอเคไปกันต่อลำดับที่ 5 ค่ะ ต่อกันเลยลำดับที่ 5 ตกเป็นของประเทศสหราชอาณาจักร สาวไทยแต่งงานแล้วไปอยู่ 54,000 คน เยอะมากนะลำดับที่ 4 ตกเป็นของประเทศออสเตรเลียค่ะ ประเทศออสเตรเลียมีสาวไทยแต่งงานกับหนุ่มออสเตรเลียแล้วย้ายไปอยู่ที่นู่นถึง 55,000 คนค่ะ 55,000 สวัสดีค่ะณัฐวดี สวัสดีเลยทุกคนค่ะ 55,000 คนนะคะ ออสเตรเลีย หนุ่มออสซี่ มีเสน่ห์สาวไทยหลงไหล ก็เลยแต่งงานไปอยู่ที่โน่นถึง 55,000 คนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ลำดับที่ 3 เดี๋ยวดูที่ใครจะติดอันดับหนึ่ง <laughs> ลำดับที่ 3 นะคะ ตกเป็นของประเทศเยอรมนีค่ะ ประเทศเยอรมนีหรือว่าหนุ่มเยอรมันนะคะ มีเสน่ห์มากสาวไทยไปอยู่เยอะมากที่นั่นนะคะ เยอะถึง 56,000 คนค่ะ 56,000 คนเลยทีเดียว ต่อไปค่ะลำดับที่ 2 ที่สาวไทยนิยมแต่งงานและก็ไปย้ายไปอยู่บ้านเขานะคะก็คือประเทศจีน รวมกับไต้หวันค่ะ ประเทศจีนและไต้หวันรวมกันนะคะ ถึง 74,000 คนค่ะ จีนกับไต้หวันคนไทยอยู่เยอะมาก คนไทยที่แต่งงานไปอยู่นะคะ เยอะมากถึง 74,000 คน ที่นี่ลำดับที่หนึ่งจะตกเป็นของประเทศอะไรถ่ายสิคะ <laughs> ลำดับที่หนึ่งจะตกเป็นของประเทศอะไรคะที่สาวไทยนิยมแต่งงานด้วยแล้วก็ย้ายไปอยู่ อันดับที่หนึ่งนะคะอันดับสุดท้าย ตกเป็นของประเทศมหาอำนาจ <laughs> ก็คือประเทศอเมริกานะคะสาวไทยนิยมแต่งงานกับหนุ่มอเมริกันนะคะ แล้วย้ายไปอยู่นะคะตามอยู่ที่อเมริกา มากถึง 330,000 คน 330,000 คนเกือบครึ่งล้านนะคะ ตอนนี้อาจจะถึงครึ่งล้านไปแล้วนะคะ <laughs> นะคะ เย้อเมริกา <laughs> ใช่แล้วค่ะหนุ่มอเมริกันน่าจะมีเสน่ห์นะคะสาวไทยหลงไหล <laughs> นะถึงแต่งงานนะคะย้ายไปอยู่อเมริกาถึง 330,000 คนค่ะนะคะเดี๋ยวอีกปีนี้ก็จะย้ายไปอีกหลายคนค่ะ <laughs> อาจจะมากกว่านี้ค่ะ ตอนนี้อาจจะมากกว่านี้แน่นอนนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ เพราะว่าถ้าข้อมูลจริงถึงปีนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ค่ะ มากกว่านี้แน่นอน <laughs> นะคะประเทศอเมริกาอาจจะมากถึง 500,000 คนก็ได้นะคะ ครึ่งล้านเลยนะคะ โอเคนะคะสาวๆที่นี้ได้ไอเดียกันหรือยังคะ ได้ไอเดียกันหรือยังว่า เอ๊ะประเทศไหนที่เราควรจะอยากจะแต่งงานด้วย มีประเทศในใจหรือยังคะสาวๆ <laughs> มีหนุ่มในใจหรือยังคะว่าอยากจะไปแต่งงานกับหนุ่มประเทศนั้นประเทศนี้
ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ